เมื่อพี่หมีต้องมาเล่นโลมมิ่ง
Welcome to Arena of Valor.
สวัสดีครับน้องๆ
Get
พบกับพี่หมีแล้วนะครับ
Minions will be
วันนี้พี่หมีโดนเพื่อนร่วมทีมเขาบังคับพี่หมีให้ไปเล่น roam ครับ แต่พี่หมีก็ใจรัก carry ครับ พี่หมีก็เลยหยิบยอน roam มา
The sun's power is limitless.
แต่ว่าน้องๆอย่าเอาไปทำตามนะครับ เล่นไม่ได้ครับตัวนี้ นี่พี่จะออกมาเป็นของ slow ครับวันนี้ เซต item กับพลังแฝงแล้วก็ rune ก็อยู่ไทยเหมือนเดิมนะครับ น้องๆฝากดูให้จบเลยนะ
Retreat!
Full speed ahead.
โตโร่นายรู้จักยอน roam หรือเปล่าเนี่ย ฮะ เอาแวนเข้ามาอย่างนี้ก็เสร็จเลยครับ เสร็จยอน roam ดิ เกือบตายโอ้โหโตโร่หิวก่อน สวยสลิมเพื่อนโอ้สุดยอดไปเลยกระต่ายเลนเราเนี่ย ที่จริงนะครับเกมนี้พี่หมีจะหยิบเป็นป่ามานะครับ แต่ว่านาคอสเขาได้เลือกก่อนพี่หมีเขาก็เลยหยิบนาคอสก่อน พี่หมีก็ให้เขาเล่นๆไปก่อน เราโลมให้ก็ได้ นี่ไง ฝั่งนู้นจะป่าจะเป็นซานิสนะครับ เนี่ย ซานิสไม่รู้จักยอนโลมซะแล้ว ไม่รู้จักยอนโลมซะแล้วอ่ะ โตโร่โอ้โห แวนเป็นไงอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้โอ้รอดได้ เกือบแล้วเนี่ย อ้าวแวนใจเย็นเพื่อนใจเย็นแล้วโอ้โหว่าวอีกแล้ว ทำไมพี่หมีชอบว่าวอย่างนี้ครับสวยเพื่อนนาคอสนี่ไงแวนนะเฮ้ย ยังไงล่ะไอ้หนู ใครอยู่ในพุ่มไม้เอ่ย แวนเหรอทำเพื่อนยอนเหรอทำเพื่อนยอนเหรอ ทำเพื่อนยอนเหรอ ยอนจะปกป้องนายเองสลิม ยอนจะปกป้องนายเองซานิสมาเฮ้ยไม่ใช่มาแกงก้านี่ว่ะ เอาดิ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 ก่อนตายขออันตีหน่อยแล้วกัน แวนมาแล้วเว้ย เอาแวนอันติฟิลเดอร์ซันใส่ไปดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงจะทำอะไรยอนนะรู้จักยอนลมเปล่าไอ้น้อง
An enemy has been defeated.
213 แล้วนะครับ
Defeated.
นี่โตโร่ยังเจ็บอ่ะ ยังเจ็บอ่ะ เจ็บตรงไหนวะ เอาป้อมไปก่อนดีกว่าครับ
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยโตโร่อะไร อันติไปดิฟิวเดอร์ซัน ตาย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 นี่ไงนี่ไงยังไม่ตายหรอกล้อเล่นเฉยๆอย่ามาดูถูกยอนโลมของฉันนะเว้ย สานิตอะไรเนี่ย อะไรโอ้โห4 คิวแล้วน้อง ถ้าไม่เก่งอย่าเอามานะครับอันนี้พี่เก่งครับ ไอ้ก้า เอ้าจะโดนนาคอสด่าไหมเนี่ยกู อย่าด่าเรานะเพื่อนเรากอดโทษ
The sun's power is limitless.
เอาอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ยมา2เลยเหรอ สวยเพื่อน นี่ไงลิกเตอร์สวยเพื่อนจัดไป โตโตโร่ หลบได้จังหวะนี้นี่ไง นี่ไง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 นี่เอายิงดิยิงฟรีครับยิงฟรีครับไปดิ ไปแล้วมากินก้า มากินก้างงเอ้าคุณโดนอะไรวะ
Ally has been defeated.
เอาซานิดมาอย่างนี้มาอย่างนี้เหรอโอ้เกือบแล้ว เดินมั่วนะจ๊ะ เดี๋ยวเลือดจะรั่วไม่รู้ตัวนะ ไม่กล้าเข้าดิ โอ้ย้อนล้มอย่างดีครับเกมนี้ มังกรดีกว่า เราไปเคลียร์คลิปก่อนดีกว่าครับ คลิปเลนล่างเรากำลังมา
Full speed ahead. The sun's
เอาอีกแล้วเหรอ
limitless.
เอากันอีกแล้วเหรอเนี่ยโตโร่โตโร่อย่าเดินมั่วสิจ๊ะ เดี๋ยวเลือดรั่วไม่รู้ตัวนะจ๊ะซานิดมาป่ะ ซานิดมาอันฟิลเดอร์ซันไม่ได้ โตโร่โตโร่นี่ไง ไปคนแล้ว อ้าวมาแกะไม่กลับเหรอ ไอดีนี้พี่หมีเอาแรง ไดมอนด์มานะครับไดมอนด์3พี่หมีเอามากด เนี่ยป้อมไปดิ โอ้ยิงเร็วโคตรเร็วอ่ะ นี่ขนาดไม่ได้ออกของตีเร็วนะ
Your team has destroyed a tower.
หรือออก วะ ลืม น่าจะออกมั้ง หรือไม่ออก ออกแหละ ซานิดอะไรอะไรเออถอยถึงกับถอย ถึงกับถอยถึงกับถอยฟิวเดอร์ซันไปดิโอ้โห ตายแล้วเหรอวะนี่ตายสองแล้ว อะไรเขาว่าอะไร นี่ไงโตโร่โตโร่ ซานิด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 เอาดิหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งดิหนึ่งหนึ่งกับซานิดไม่กลัวครับไม่ กลัวครับเนี่ยเราออกของตีเร็วด้วย เฮ้ยแบนใจเย็นเพื่อน นี่ไง
Ally has been defeated.
รอดมาได้ยังรอดมาได้โหด เกิน
You have defeated an enemy.
ทั้งโหดทั้งเก่งของพี่นี่แหละครับ ยังไงก็ฝากน้องๆกดติดตามพี่ด้วยนะครับ พี่หมีอาจจะลงคลิปทุกวันนะครับช่วงนี้ ใครอยากเล่นก็แอดพี่หมีมาได้นะครับชื่อ DOJO MHEE ครับ หรือไม่งั้นก็ไปดูพี่ stream ก็ได้นะครับในเพจ พี่ stream เกือบทุกวันครับ ชื่อเพจชื่อ DOJO MHEE เหมือนกันครับเหมือนชื่อช่อง YouTube เลยครับ รอป้อมบนป้อมล่างต่อเลย นี่แวนแวนแวน แวนโอ้โหอีกแล้วครับ โตโร่ยังกลัวเรานะ อะไรอะไร อะไรไม่กล้าอะไรอะไรอะไรอันติฟิลเดอร์ซัน โอ้โห เตียวเซียนเขาเล่นดีเกมนี้ เขาลาดพี่บ่อยด้วย แล้วพี่ก็ลาดเขาบ่อยเหมือนกันนะ
The sun's power is limitless.
ขอป้อมบนนะจ๊ะ ป้อมบนนะจ๊ะฟิลเดอร์ซันโอ้โหเตียวเซียนอีกแล้ว เอาโอ้โหเตียวเซียนอีกแล้ว โดนรัดอีกแล้วโดนลัสอีกแล้ว เฮ้ย เอามาดิมาดิ3 รุม 1อ่ะ1 รุม 3เนี่ยยืนค้ำเลยโอ้โห โอ้ นี่แทงอะไรวะ อันติฟิลเดอร์ซันไป เรียบร้อยโอ้โหโตโร่ตายเลย เปลี่ยนสูแล้วครับน้องๆมากล้าอะไรไม่กลับเลยน้อง
Enemy has been
นี่ไงนี่ไงนี่ไงฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มายิงเลย สโลไปดิ
An enemy has been defeated.
ขอบูนะจ๊ะ โอ้ไม่ได้ มาเพื่อนรวมจบเลยครับ รวมจบเลยเพื่อนรวมจบเลย เอาดาร์กก่อน ไม่มาจบเลยนะคอส ต้องออกแล้ว จบได้แล้วจังหวะนี้ เนี่ยแวนอะไรอีกฟิวเดอร์ซันไปดิ อีกแล้ว น้องอีกแล้ว โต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 โร่ไม่ตาย ตายนี่เอาแต่เราไม่ได้ จบเลยว่ะ ยังไงก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้า พี่หมีจะทำคลิปตัวอะไรคลิปเกมอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ บ๊ายบายจ้า